สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนหกแปดครับตอนนี้อยู่งานท้าวสุรนารีครับ สองสามนี่สองวันนะครับเชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ก็ วันวันนี้ก็มีวงดนตรีอะไร Three Man Three Man Down วันนี้เด่นประมาณห้าทุ่มเมื่อกี้ผมไปถามเขาแต่นี่มีวงดนตรีเล็กน้อยมานี่ก่อนนี่ครับ ดูนี่ที่นั่งกินแบบรอบสระน้ำนะครับ นาวัตุตาจินดานะครับ โอ้แบบ สีสันดูดีเดินตามผมมาเลยครับโอ้โหสวยมากเลยครับ มาเดินของอยู่ของกินก่อน ใช่อ่า นี่ครับ อ่าอันนี้น่าสนใจเหมือนตลาดพื้นบ้านเองนะครับ โอ้สวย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  เหมือนงานรัฐอย่างเงี้ยดูดีครับ ข้างหน้าส่วนนี้ก็มีเวทีนะครับมีเวทีมีปลาอันนี้ของจริง <laughs> นี่ผัดหมี่โคราชเนี่ย ผมหาผัดกินผัดหมี่โคราชผัดไทยหอยทอด ครับของแท้ครับ
อ๋อสามสิบบาทนะคะ
อร่อยครับ หากินไม่ยากนะครับผัดไทยมากก็เลยมีของกินอร่อยๆทั้งนั้นนะครับ มันมีหลายครับหลายเจ้าด้วย ตำผัดหมี่ครับ ฝั่งนู้นก็มีเต็มครับ นี่ของแท้ของแท้ จับครับ ครับมา หาของกินครับ <laughs> งานเท่าสุรนารีโคราชบ้านเองครับ วันที่ยี่สิบแปดไอ้วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนหกแปดครับ มากันเด้อครับพี่น้อง ตีจังหน่อยจะเลยแล้วครับ มีที่อยู่สองสามเวที สามเวทีใหญ่ๆ อันนี้อีกเวทีนึงครับ ครับสวัสดีครับ